อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึงเหรอ
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอเช็ดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแต่เอาไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดผักแล้วกันไหม
เชี่ย
มีอีกไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบนี้มามาหาหมูเห็นหูหมาหูมานาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย
ชอช้าง ไม่ใช้ได้
ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ย
ทำไม
ช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
Okay, gotta be the one with the bullet. I'ma do what I'ma do like a suit like a noodle. Ah, she sells seashells on the seashore, but I need saw like a sea I gotta see more. Peter Piper, pick up, pick up, pick up, pepper, and a ah, fig plucker, fig plucker, sun, but a plucker fig until a fig plucker comes out. Ah, basic.
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic.
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่
เบสิกชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic เอออลีเฮีย
เบสิกโอเค ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดโอ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย แป๊บนึงนะครับเนี่ยพี่
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
โอ้โห
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชก
แค่
พลามไวไปเล่นในชิ่งมันก็สนุกเลย
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอนพลามไวไปเล่นในชิ่ง
โอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนทำงานพร้อมบุกผมแล้วเขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลย
อืม
จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเหอะ
โอ้โ
นะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เออพี่ครับเออที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมผมเป็นวันอังคารได้ไหมจ้างคือลิ้นจ้างคือผมไม่มีงานทำน้อง
เรื่องนั้นนะพี่เออใช่ ทำไมทำไมได้ไหมจ้างคือผม ไม่มีงานทำน้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดผมทำได้
พลาม
ยังมาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยแต่มันมีใครไหมและยังไม่ขายดียานัดหมอมีแก้ฝีแก้แต่ว่า
เตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามวันนี้ขอตัวกันนะครับกลับบ้านไปไปโรงพยาบาลพี่
หมอเช็ดแก้แก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่เราไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัดเช็ดแล้วกันไว้ มีไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบนี้มามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างงี้เว้ย
ทำไม
ช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
Okay, gotta be the one with the bullet. I'm a do I'm a do like a suit like a noodle. Ah, she sells seashells on the seashore, but a D saw like a senior. I gotta see more. Peter Piper picked up pick up pick up pepper and a uh, fick plucker, fick plucker sun, but a plucker fick until a fick plucker comes out. Ah, basic.
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic.
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่ basic
ชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ซูเพล็กเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ยเป็นไรอะ
โอ้ย แป๊บนึงนะครับเนี่ยพี่
น้องๆโอเคป่ะ พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
โอ้โห
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชก พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งเหมือนกับสนุกเลย
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอนพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่ง
โอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ปะน้องพร้อมแค่ไหนจะทำงานพร้อมบุกผมนะคือจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
พร้อม ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่
อืม
จ้างเลยจ้างเลยพี่
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลยพี่
น้อง
จ้างเถอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์นะ
เออ เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นในชิ่งเหมือนกับสนุก
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้าน
ไปไปโรงพยาบาลพี่